สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Rungsunny นะคะ วันนี้นะคะคลิปนี้เราก็จะมา react นะคะ ซีรีส์ที่เรารอคอยกันมานานนะคะ
ห้าสี่สามสองไปเรื่อง
นิทานพันดาวค่ะ
ไป
ไปเลย
หัวหน้า หัวหน้าเชื่อเรื่องตำนานผาปันดาวด้วยเหรอ
เชื่อสิ
ไอตัวแรกมันไม่มีฉาก
หัวหน้าไม่อยากมีใครสักคนบ้างเหรอ
หรือมีวะ
ไม่รู้อ่ะ ไม่น่าจะมีมั้งหล่อจัง
ชีวิตพวกพี่มีแต่ต้นไม้มีแต่ป่า
โหเพลง
พวกเราทุกคนได้อุทิศชีวิตทั้งหมดเพื่อเก็บรักษามันไว้
ไว้เดี๋ยวหนูกลับมาจากกรุงเทพเมื่อไหร่อะหัวหน้าพาหนูมาที่นี่อีกนะ
กูไม่มีวันให้อภัยคนทำ
เรื่องแบบเนี้ยมันไม่เป็นตั้งใจหรอกเว้ยแล้วฝั่งโน้นเขาก็บอกด้วยว่ามันเป็นอุบัติเหตุ
ผมเป็นไรอะครับ
คนไข้เพิ่งได้รับการผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจมาค่ะ
ขนตาจริงไหมเนี่ย
รู้สึกยังไงบ้างเหรอ ที่มีหัวใจคนอื่นอยู่ในตัวเราอะ
ทำไมผู้ชายเดี๋ยวนี้โครงมันดีเนอะฮะ
เทียนอยากรู้ว่าใครเป็นคนให้ปาฏิหาริย์นี้กับเทียนอ่ะ
แกไม่ต้องสนใจหรอกเพื่ออะไรวะ
กูว่าแค่อยากรู้ว่าว่าเขาเป็นใคร นางสาวทอฝันเจริญผล มาสมัครเป็นครูอาสาฮะ
เราอยากไปสอนที่ไหนล่ะ
หมู่บ้านผาปันดาวครับ
คุณรู้ไหมที่นั่นเนี่ยมันลำบากมากเลยนะ
หัวหน้าครับ นี่ครูเทียนครูอาสาคนใหม่ครับ
โอ้ยเจอกันแล้ว ใช่เลยไง
อ่อนแอแบบเนี้ย ถ้าคุณอยู่ไม่ได้ ก็รีบบอกผม ผมจะได้หารถไปส่ง
ผมอยู่ได้ แล้วก็คงไม่รีบกลับเร็วๆเนี่ย
มันยังไงกันแน่วะไอ้เพื่อนกูเนี่ย ดูแลครูนี้ดีเป็นพิเศษอะ
เอ้ย นี่มันเสื้อเจ้าหน้าที่นี่
เมียเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาใส่หนอกบ่อย
ผมไม่ใช่เมียคุณนะ
เด็กๆไปไหนหมด
กลับบ้านหมดละ
เวลานี้เนี่ยนะ ถ้าคุณคิดว่าการมาที่เนี่ย เป็นการเสียสละอันยิ่งใหญ่แล้วทำอะไรที่ช่วย อย่าเรียกตัวเองว่าเป็นครูอีกเลย
ตอนขึ้นไปข้างบนนั้น
ทำไมต้อง
คุณจะต้องเจออะไรอีกเยอะที่ทำให้
ทำไมถึงต้อง
คุณท้อใจ
มีเรื่องแบบชาวบ้านด้วย
ทำให้คุณเสียใจ
อ่ะก็เดี๋ยวต้องไปดูไงเราต้องไปดู
ถึงขนาดจะต้องถอดใจเลยล่ะ
เดี๋ยวร้องไห้
เคยเกือบตายมาแล้วครั้งหนึ่ง แล้วตอนเนี้ยผมเหมือนได้เกิดใหม่อ่ะ แล้วผมอยากจะใช้โอกาสในครั้งเนี้ยทำอะไรเพื่อคนอื่นบ้างอ่ะ
ป่านี้เป็นบ้าน เป็นอาชีพ เป็นชีวิตของทุกคนที่นี่
เสียง
ชอบเพลงอ่ะ
เสียงดังดีมากเลยอะ
แต่คุณก็อย่าลืมคิดถึงคนข้างหลังด้วยนะ
ถ้าไม่มีผมสักคนเนี่ย หัวหน้าเองอ่ะก็คงไม่เดือดร้อนแบบเนี้ย
ผมเต็มใจ ผมบอกแล้วไง ผมมีหน้าที่ดูแลคุณ
เห็นเขาบอกว่าถ้าเราขึ้นไปอธิษฐานที่ผา ในวันสิ้นปีอะ นับดาวได้ครบหนึ่งพันดวงแล้วขอพรเรื่องความรักเนี่ย คำอธิษฐานจะเป็นจริง
นับทางน้ำตาเลยมาเฮ้
คุณจะนับดาวได้ไม่ครบพันดวงก็ไม่เป็นไร เพราะสุดท้าย คุณก็ได้ทำให้คำอธิษฐานของทอฝันเป็นจริงแล้ว
อยากไปนั่งแบบนี้บ้าง เย้ ได้ดูกันจบลงไปแล้วนะคะกับตัวอย่างซีรีส์นะคะนิทานพันดาวจะบอกว่าชอบภาพมากอ่ะมันเหมือนนิทานจริงๆแหละเขาทำให้มันดูเป็นนิทานนะ ฉากที่มันเปิดปิดที่เป็นต่อฉากต่อฉากอ่ะ
ไอไอชอบชอบอันนี้มากเลยอ่ะทอฝันอ่ะที่
ผู้หญิงอะเหรอ
เออเออเพราะว่าถ้ากลับจากกรุงเทพมาเมื่อไหร่อ่ะค่อยพามาอีกนะแล้วภาพมันก็ซูมซูมจากรูปหน้างานศพอ่ะ
เปิด
เอออันนั้นอ่ะ
อืม อืม
ภาพนั้นคือแบบเหมือนนิทานอ่ะ
เรื่องที่เปิดมาก็แบบว่าให้รู้ว่าเอ๊ะมันเริ่มต้นจากตรงไหนจุดเริ่มต้นของเรื่องอะไรเงี้ยที่ว่าเป็นผู้หญิงเปิดขึ้นมาคือให้มันว่ามันมีที่มาที่ไปนะแบบแล้วก็กลับมาก็คือคล้ายๆกับว่า
อืมทอฝัน
อ่าหัวใจใช่ปะผ่าตัดหัวใจไปอยู่ที่ตัวนายเอกอย่างเงี้ยที่เป็นน้องมิกเล่นคือมันอารมณ์แบบว่า หัวใจดวงเดิมแต่อยู่ในร่างของใครอีกคนคนใหม่ที่กลับมาหาตามหาความจริงนั่นแหละตอนแรกที่ว่านายเอกเจอกับพระเอกแล้วอะยังคิดอยู่ว่าที่พระเอกรู้สึกที่หยุดชะงักอะรู้สึกพิเศษเนี่ยเป็นเพราะหัวใจที่อยู่ข้างในหรือว่าคือเขาสปิ๊งกันจริงๆมันรู้สึกจริงๆอะไรเงี้ยก็คืออันเนี้ยมันก็ต้องไปดูไงมันก็ต้องไปดูในเรื่องอันนี้เราไม่เคยอ่านนิยายไง
ใช
ไม่ได้อ่านเนี่ยก็เคยก็เลยอยากรู้ว่ามันเป็นยังไง
่
trailer มันดีนะมันก็ทำให้เห็นภาพรวมทั้งหมดแล้วอะไรเงี้ยเพลงก็ดีดีเพลงก็ส่งภาพก็ดีคือ
สีสวย
น่ารักดีแล้วก็หล่อมากด้วยอ่ะ
อันนี้คือที่เขาไปถ่าย
ประเด็นอยู่ตรงนั้น
trailer กันเฉยๆใช่ไหมเฮ้ยเขาต้องถ่ายจบแล้วดิ
เขาต้องถ่ายจบแล้วกำลังจะ on วันที่ยี่สิบเก้ามกรานี้
คือเรารอมานานมากเว้ยรอมาแบบเป็นปีอ่ะ
อืมสี่ทุ่มครึ่ง
ทุกวันศุกร์สองทุ่มครึ่งสี่ทุ่มครึ่งบน LINE ที วี
อ๋อดูสดไง
ใช่ถ้าดูสดก็ดูสองทุ่มครึ่งไป
ดูสดสองทุ่มครึ่ง ถ้าใครดูไม่ทันก็ไปดูย้อนหลังใน LINE ที วี
อืม
อย่าลืมไปดูกันนะคะ
ใช่
หล่อมากๆภาพก็สวยมากๆเพลงก็เพราะมากๆเราดูเพลงกันด้วยไหมไหนๆก็ดูแล้วเนาะเดี๋ยวไปดูเพลงกันนะคะคลิปคลิปต่อไปคลิปต่อไป
ดี มันดี อืม เมื่อกี้เราพูดถึงไหน
คุณผู้ชมคะไปหาเพลงมาแล้ว <laughs> เพลงยังไม่ออก มีแต่โน้ตโน้ตเป็นโนมาก็เลยจะกลับมาบอกว่าเดี๋ยวรอเพลงออกแล้วจะมา react อีกทีหนึ่งเนาะเมื่อกี้ไม่รู้จริงๆค่ะอายเลย <laughs> นั่งหาเพลงกันประมาณสิบนาทีอ้าวเพลงยังไม่ปล่อยปล่อยแต่ trailer อ่ะเดี๋ยวรอเพลงปล่อยแล้วค่อยไปดูเนาะงั้นวันนี้ลากันไปก่อนอย่าลืมไปดูกันนะคะเดี๋ยวดูแล้วก็ถ้ามีโอกาสอาจจะมา react มัน react ได้ปะวะของ จี เอ็ม เอ็ม วะ
อันนี้ตัดออกใช่ไหม
มา
อันนี้ตัดออกอันนี้นะ
มาแล้วถ้า ถ้า react ได้ก็จะ react นะคะ ค่ะบ๊ายบายไปแล้ว